สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องทั้งอยู่เมืองลาวอยู่เมืองไทย หรือว่าอยู่ในยุโรป มื้อนี้ก็มาพบกับ เก๋สาวลาว <laughs> มาแบบอลังการหน่อยหนึ่ง มื้อนี้บ่ได้นั่งเว้านั่งจมหยังเด้อมื้อนี้น่ะ สิมาให้เบิ่งอากาศเมืองฝรั่ง มาเบิ่งว่าอากาศเมืองฝรั่งเป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ อากาศเมืองฝรั่งถือว่าเป็นกลุ่มกรมอุตุซะ <laughs> ถือว่าเป็นกรมอุตุเนาะมารายงานเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่า อากาศอยู่เมืองฝรั่งเศสเป็นจั่งใดมื้อนี้น่ะ แล้วก็ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เก๋สาวลาวเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป มื้อนี้ก็มานั่งอยู่สวนหย่อม บ่ได้นั่งจมนั่งเว้าหยังดอกเด้อ นี่ <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอันนี้มันแถวหลังบ้าน เก๋ก็มานั่งอยู่นี่ นั่งอยู่ตังตังไม้ ตังไม้เขาเจ้าเฮ็ดให้นั่งเพื่อ ช่วงยามร้อนเขาเจ้าก็ให้คนมานั่งแถวนี้ให้นั่งเต็ม อันนี้เป็นหลังบ้านหน้าบ้านต่างหาก มื้อนี้สาวเก๋ก็มานั่งอยู่หลังบ้านเนาะ มาเว้ามาจมเล็กๆน้อยๆ <laughs> เฒ่าแล้วก็เป็นสิล่ะเฒ่าแล้วก็มานั่งจมผู้เดียวละบัดนี้ <laughs> อากาศช่วงนี้ก็เป็นเป็นตอนบ่าย อากาศดี อากาศดี เดี๋ยวสิให้เบิ่งสิให้เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ นี่ถือว่าดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อยังมืดสลัวสลัว ก็สิมีหมอกอยู่ไคกันตอนเช้าหน่อยหนึ่ง อันนี้ขนาดตอนบ่ายเด้นี่ แดดบ่มีเลยมื้อนี้บ่มีแดด บ่มีแดดบ่มีหยังมื้อนี้ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยนี่ถือว่าดีได้ฝรั่งเศสน่ะถ้าบ่ลมถ้าบ่ฝนถือว่าถือว่าดี ให้เบิ่งเด้อให้เบิ่งรอบๆสิวินวินหน่อยหนึ่งเด้อวินหัวหน่อยหนึ่ง วินหัวหน่อยหนึ่ง เขียวสะอุ่มเขียวสะอุ่ม เอา บ่เป็นการเสียเวลา ไปเบิ่งเลยว่าตอนเช้าอากาศของฝรั่งเศสเป็นจั่งใดหมอกสิหลายบ่ ไปบ่ต้องเสียเวลาเลยไปเบิ่งกันเลยไปไปนำกันเนาะไปเบิ่งอากาศ สบายดี มื้อนี้สาวลาวก็สิมาทักทายตอนเช้าเนาะ สิมาทักทาย สิมาให้เบิ่งว่า อากาศเมืองฝรั่งนี่เป็นจั่งใดณขณะนี้จักโมงแล้วนะเดี๋ยวก่อนเด้อ จะให้เบิ่งธรรมชาติเด้อ อันนี้มันเก้าโมงกว่าตอนเช้าของฝรั่งเศส อันนี้มันอยู่แถวแถวบ้านเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอากาศว่า มันเป็นจั่งใดโอ้ย อากาศดีดี อากาศดีหลาย รถก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะรถก็ได้ เพราะมันเป็นช่วงกักโต ช่วงกักโตรถรางก็สิบ่ค่อยมี รถรางก็บ่ค่อยมี อากาศดีดี หมอกสลัวสลัวพี่น้องเอ้ย หมอกสลัว ในช่วงกักโตก็สิบ่มีผู้มีคนเด้อ อยู่ข้างล่างก็ได้ ขนาดเก้าโมงกว่าได้นี่ เป็นมื้อวันพุธ ก็อยู่แถวนี้ก็สิเป็นชุมชนใหญ่เนาะ ชุมชนใหญ่ บ้านก็สิหลาย ตึกก็สิมี โตที่เห็นนี่ก็มีอยู่หลายชั้นเติบ ตึกที่เห็นอยู่นี่ก็สิบสองชั้นเนาะ โตอยู่ข้างกันไปก็บ่หลายชั้นปานใด หกชั้นเนาะฝั่งนั้นน่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือสิบแปดชั้นพี่น้อง เป็นสิบแปดชั้น อยากถ่ายบรรยากาศงามๆบรรยากาศดีๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าอยู่ในฝรั่งเศสนี่อากาศเป็นจั่งใดตอนเช้า สาวเก๋ตื่นมาเก้าโมงครึ่งก็คนคนก็บ่หลาย เพราะว่าหยังช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวอยู่ คนก็บ่มี เพราะช่วงนี้เขาเจ้าให้คนอยู่บ้านเนาะ ก็สิมีอยู่ผู้ใดมีธุระจำเป็นบ่สายอาชีพบางอาชีพก็ต้องไปทำงาน ถนนหนทาง อันนี้เริ่มเริ่มเข้าหน้าหนาวเต็มโตละหมอกก็สลุมสลัวเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศนำกัน เดี๋ยวสิให้ไปชมอีกฝั่งหนึ่งว่าบรรยากาศอีกฝั่งเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเด้อ อันนี้บรรยากาศอีกฝั่งเด้ออันนี้ บรรยากาศอีกฝั่ง ให้เบิ่งว่า ตอนเช้าของฝรั่งเศสในช่วงกักโตมันเป็นจั่งใด ผู้คนก็บ่มีเนาะ หมอกก็ลงหลายละโอ้ยอากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ใครอยากมาสัมผัสหน้าหนาวก็มาเด้อ มาเล่นมาเที่ยวเด้อ มาเล่นมาเที่ยว ใครอยากมาฝรั่งเศสอันนี้ถ่ายอยู่มุม อยู่อยู่อันนั้นตึกเก้าชั้นเนาะ อยู่ชั้นที่เก้าที่ถ่ายนี่ อันนี้ข้างล่างเดินข้างล่างบนจอดบนลาน นั่งเล่น กล้องกะสิสั่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถ่ายข้างล่างให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปเอาบรรยากาศข้างล่างให้เบิ่งช่วงช่วงใดที่ว่าได้ลงไปแล้วสิไปถ่ายมาเติมให้เบิ่งอีก กะซั่นกะ เดี๋ยวรอรอรอเอาตอนข้างล่างเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศว่าตอนตอนกลางวันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ เอาไปเบิ่งคลิปตอน อยู่ข้างล่างเลย อันนี้แม่นบรรยากาศเนาะบรรยากาศอยู่ข้างล่าง บรรยากาศอยู่ข้างล่าง ตอนเช้าก็สิมีมีหมอกหลายหลาย พอตกตอนบ่ายๆมาแล้วก็ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่แต่ว่าหมอกหั้นบ่มีแล้ว หมอกบ่มีละ บรรยากาศก็ น่านอนหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยน่านอน อันนี้แม่นแม่นอยู่หลังบ้านเนาะบ่อนเขาเจ้าว่าเห็นคนนั่งเล่น ค่อยๆเด้อค่อยๆถ่ายไป ก็สิสั่นๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะเอามือจับเอง บรรยากาศก็ น่านอนอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อากาศดี อันนี้เป็นบ่อนเขาเจ้าให้นั่งเล่น อันนี้ให้ออกมาหลังบ้าน บ่อนนั่งเล่น สาวเก๋ก็ไปซื้อของ ไปซื้อของมาแล้วก็มานั่งเล่น หลังบ้านก็มื้อนี้ก็อากาศดีดี อากาศดีแบบแบบบ่มีบ่มีแดดเลยมื้อนี้ สาวเก๋ก็มานั่งพักผ่อนผู้เดียว นี่มันเป็นหลังบ้านเนาะหน้าบ้านก็จะอยู่ตึกพูน เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอากาศฝรั่งเศสนี่เป็นแนวใด อากาศฝรั่งเศสเป็นแนวใดก็มาอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มีสาระหยังในช่วงที่ว่าเขาเจ้ากักให้กักตัวอยู่บ้านเนาะ ก็สิมาถ่ายบรรยากาศเบิ่งว่าคนมีบ่ มื้อนี้ก็คนก็บ่ค่อยมีปานใด เงียบเหงาเงียบเหงาในช่วงกักตัว เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋สาวลาวเด้อเพื่อ เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวมื้อหน้ามาเบิ่งว่าสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทั้ง เพื่อนคนลาวทั้งเพื่อนคนไทยทั้งเพื่อนในยุโรปเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ถึงสิซ่าแดเก๋ก็สิตามไป ตอบคอมเมนต์ที่หลังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจถึงเกสิซ่าแดกะเดี๋ยวเกสิตามทุกทุกบ้านเลย ก็อาจจะซ่าๆไปแดเด้อใจเย็นๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้สาวเก๋ขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย